ถึงแล้วพี่น้องฮอดแล้ว หลังจากที่เอาของมาเก็บที่เต็นท์นะคะแวบยังไงก็มีคนเดินตามมา กระเป๋าเอาไปน้ำ
เอาไปไปไปย่างก่อนย่างก่อนเลย
แม่สิเฮ็ดอิหยัง
ย่างดอก
สิของแม่สิเอาออกให้ดอก
จะให้ไม่ให้
ไปหาหยอกเด็กน้อยก่อนพี่น้อง
ไม่อันนั้นอะไร
ปวดปวดปวดมึงไอ้พ้อยพ้อย กับต้นหลิวแน่เลยเสียง
มันมีกี่อัน มันมีกี่อัน
มันมีสองอัน
ก็มึงกับกูไง สองคน
วัน
อะไร
มึงรักกูไหม
กูไม่รัก
มา
สองคน
เออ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 
เกี่ยงเอาคองกัน
เอาไป
อันนั้นด้วย
อะไร
สองคน
อะไรสองคนมันมีสอง
อะไร
เอามาดูเฉยๆ
อัน
อะไร
ไม่ มึงไม่มีคำว่าดู
กูไม่เอาหรอกกูดูเฉยๆ
เอากูให้ยาสีฟัน
เอ้ยของกำลังจะหมดเอา
ซื้อต่อไหมนี่
เอาไป
มา
เออ
มีอะไรให้กูอีกไหม
อะเอออย่าพูด
มีอะไรให้กูอีกไหม
อะไรเนี่ย
ซื้อต่อไหม
มันเป็นแป้งเบอร์หนึ่งเหรอ
ฮะ
มึงจะใช้ไหมล่ะ เอาใช้เหรอเอาเบอร์หนึ่ง
อุ้ยไม่ไม่ทาแป้งค่ะ
เอามาเลยกูใช้
ซื้อต่อไหมนี่
เบอร์หนึ่ง
เออ
มึงอยากขาวเหมือนอีช้างเหรอ
กูชอบของฟรี กูชอบของฟรี
เออ
มึงอยากขาวเหมือนอีกระตุกเหรอ
กูไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้ยบอกแต่เล่นตัวนั้นจือ
เดี๋ยวให้ดูก่อนได้ไหม
เห็น bodysuit เราไหมเนี่ยขาดจนเย็บจนไม่มีที่จะเย็บแล้ว
เอาเหรอ
อุ้ยขาวมากเลย
เฮ้ยเย็บแล้วเย็บอีก
ก็เราอยากเป็นลูกศิษย์
ถ้าจะให้เราซื้อใหม่ก็บอกเลขเราสิ บอกเราวันที่หนึ่งเราหน่อย
ซื้อต่อเราไหมนี่
ของกู
ไม่
เออ
เอา
มึงจะมาซื้อต่ออะไรกูกักตุนไว้เยอะ
เนี่ยมันอยากได้เบอร์หนึ่งนี่ไง
ของไปกับสร้างขายเบิร์ดดิ
เอาไปเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่ง
สั่งอะไรมาบ้างน่ะต้นหลิว
ไม่ได้สั่งแม่ฮักซื้อให้
อ๋อไม่ฮักซื้อมาให้บ่
ริวได้ตลับเดียวนะ
เอาไหมอะ
ไม่เอานี่ก็ใช้อยู่มีใช้อยู่
เยอะไหม
เพิ่นเอามาให้ล่ะ
เออหนูก็เยอะ
แต่ว่า
ไม่กูอยาก
เหมือนกัน
เออ
ดูกระปุกม่วงๆมันคืออะไร
กูไม่ให
กูข้ อดูเฉยๆ
กูไม่ให้ดูด้วย
กูดูหน่อยไม่ได้
พ่อยไหนจักอันละพ่อยเต็มตักเลยได้พ่อย
ขอดูนิดนึง
เออ
ดูนิดนึง
มันมองไม่เห็นกูสายตาสั้นมากๆเลย
อะไร
ไม่ มึงโกหก
กูไม่เอา
เนี่ยคนสายตาสั้นอยู่นี่อ่ะไม่ใช่
พี่น้อง เมียเมียได้อยู่น้ำสองคนเนี่ยเมียอีหลี
ไม่เอากูกูดูเฉยๆ กูสาบานต่อหน้า
ข้าพเจ้า
มาเคลื่อนกับมาเคลื่อนอยู่นี่แหละ
ห้ามกด
อย่าบอกนะว่าอันนี้มันไม่แห้งเนี่ย
พี่ปุ้ยมันกดมันกด
ฮะพลอยอันนี้มันไม่แห้งเหรอ
ไม่มันแห้งแล้วเอามาห้อยเฉยๆ
ตากบ่เอาบ่
มันไม่มีที่วาง
ไปแล้ว
กูดูเฉยๆ กูก็
ไม่เชื่อ
กูกูจะได้
เอายังไปเศร้าเศร้าเอา
ใช้บ้าง
ไม่เชื่อ
เออเอา
เอามาดู
ให้ดู
เออ กูไม่ได้เป็นคนตอแหลขนาดนั้น
ดู หนึ่งสองสาม
เจ็บ
กูไม่ดูแล้วใช่สิมึงไม่ไว้ใจกู
เอา
กูดูเฉยๆ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ห้ามกด ยกนิ้วตีนขึ้นมาดู
เออ
ตีนดำกินลงไป
เฮ้ยคุณนายหน่อยสองคนนี่เดี๋ยวเราพี่น้องคำคำหลังเวทีคำคำโอ้ยพี่แบงค์ลอยมาหาเพิ่นแล้ว <laughs> เฮ็ดหยังกันเนาะหั่น เอ้ยน้องฮักแพงมาถึงนานหรือยังลูกสวัสดีครับ อีหล่ามาหอดตะโดนไป
เดี๋ยวเอาของไปไว้ก่อนเดี๋ยวเอาของไปไว้ก่อนเดี๋ยวมาเด้อ
นี่ค่ะ
อ่ำอ่ำไหม
อันนี้ก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าไปซื้อของอหย่างโดนปรับกี่บาทคะ
โอ้ไปตลาดไหม เราจอดมอเตอร์ไซค์มันเกินเวลาเขาเจ้าเขาเจ้าจอดว่าให้ ไม่ให้เกินหกโมงเช้า
อ๋อ
ถ้าวันธรรมดาน่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์น่ะจอดได้ แต่ว่าพี่ปุ้ยขี่ไปปุ๊บเออตีห้ากว่าก็ย่างซื้อของกะกะว่าบ่ให้มันเกินหกโมง สรุปค่ะหกโมงยี่สิบเดินมาล็อกล้อค่ะ
เอาคือเป็นจั่งซั้น
<laughs> ไปเสียเงินที่สอนอเตาปูนค่ะ เขาเขียนพันหนึ่งแต่ว่าเขาลดให้ห้าร้อยค่ะ
อุ๊ย อุ๊ยว่าอยู่เอาอิหยังเบิ่งไลฟ์สด YouTube ไป YouTube มา
เท่ากับกับข้าววันนั้นเก้าร้อยบาท <laughs> เก่งทำไมหมดแล้ว
โดนล็อกล้อเลยบ่
แม่จ้ะไปยังกันไปยังกัน
มีสุดใหม่
ชวนไหมไม่อีกแล้วบ่
มาจากหัวหิน
ชวนไหมชวนไหมชวนไหมไม่อีกแล้วชุดใหม่ชุดใหม่พี่น้องเอาไม่อยากกินไม่เอายังไม่กิน
วันนี้หนูได้ของ
มาดูดูชุดใหม่กันนะพี่น้อง อันนี้ชุดใหม่แล้วลูก
แม่นค่ะพี่แบงค์
ยูทูบเบอร์
ชุดใหม่ไฟแรงจ้า
เครื่องประดับ
ใส่ขึ้นมื้อนี้บ่คะ
เซ็ต บอลูค่ะเซ็ตเจ้าสาวค่ะ
ยูทูบเบอร์ให้ไม่นะครับ
เอาไม่เตะ
นี่ค่ะเซ็ตเจ้าสาวหลายอัน
เอาไม่
<laughs> มีการคัดความ
เป็นมือ
ดูครับแม่แมปเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
น้ำหอม น้ำหอมจากพี่แบงค์ค่ะ อันนี้ประน้อมน้องที่สุดเลย
สวัสดีครับแม่ติ๋ม
ซื้อของดีๆให้น้องใส่ ขอบคุณพี่แบงค์นะคะพี่ชายสุดที่รัก
สวยมากเลยเพราะว่าไปแล้วที่ออกสองมือหัวกับ
หนูถามหันมากินฮอดบอพี่แบงค์บอกว่าบอค่ะพะนะ
นอนในที่เรียบร้อยอ่ะ
ดีบ่เมียนดีบ่
เมียนเรียบร้อยดีแล้วกวาดพร้อมเรียบร้อย
แม่เขาไปเอาเขาปะ
เฮ็ดดี
ทำความสะอาดเลย
อีหลามาหอดตะโดนไปไหน
ฮอดบอค่ะ
โอ้ยคุณนายเด
เขาไปเอาเขาปะ
้
พากันแว่เสือเดินอยู่พ่อพากันแว่ซื้อวิตามินซีอยู่
ฮะ แม่นบ่
ให้พ่อปุ๋ยก็ได้พ่อปุ๋ย
ไปให้ปุ้ยถือให้
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ทักแรกหิวข้าวแล้วค่ะ
แม่ก็เอากระเป๋าว่างนี่แต่บ่หนักบ่สิไปบ่สิไปหรือสิไป
ไปค่ะไป
ไปลูกอยากให้ไปนำ
เอานี่เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆเอง
ไปค่ะพี่ติ๋มไปค่ะ
แม่นอยู่ข้างหลัง
มาค่ะไม่ได้ถ่ายคลิปสองวันแล้วคิดถึงคิดถึง
ๆคิดฮอดคลิปหาได้ได้บ่
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้
ค่ะและแน่ค่ะผู้ติดตามห้าร้อยกว่าคนแล้วนะคะขอบคุณคร
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมัมากเก่งมาก
บ
ไป
แชร์เข้าไปในบ้านฮักเลยลูก
ว่ามันใจสิขาดแม่นบ่ เอฟ ซี ผู้ติดตามก็ได้ แต่ผู้เพิ่นติดตามช่องยีหลาก็จะได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับ
ไปยังนะลูก ไปพ่อย่างไปเลย
เอาครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ไปค่ะ ไปดูครัวกันครับ
คุยเร็วๆหนูมีอย่างสิเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
สิไปกอดพี่แบงค์
ไปแล้ว
พี่แบงค์หนูมีอย่างมาให้
อะไร
เลยพี่น้อง
เอาปะค่ะ
บอ
เอา พี่แบงค์บอกว่าเอา
เสื้อไผ่บ่
คอนเทนต์นี้
ว่าเอาครับ
เสื้อไผ่ยังไง
ของดีๆไม่มีอีกแล้ว
ยัง
มองหนูกอดซื่อๆให้หนูกอดแน่หนูคิดฮอด
เออโอเคอยู่ข้างหลัง
เออ ตั้งหลายมือติ
ข้างหลัง
แล้วบอกโทรศัพท์ไม่มีคนสนใจหนูเลยหนู
อะไร อหย่าง
หนูคิดฮอดซื่อ
ไปพาไปเบิ่งของ
ไปไปไปพี่แบงค์มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
สรุปสรุปบ่ได้เข้า สิไปบ่ของนำอ้ายแม่ไปเอาแต่ข้าวเหนียวมาก็ได้ไป
ๆว่าหนูกับลีอยู่ไหน
แต่ว่าเอาของ
นั่นเด้
เอา
นั่นเด้ครัวอยู่นี่
เอาไปสั่งพี่ก็อยากยังไม่ให้ลองเลย
อยู่ต่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปเลย
สวัสดีค่ะ
พี่จอนแน่ๆเลยน่ะ
สวัสดีพี่จอน
เมย์มีอะไรมาฝาก
สวัสดีค่ะ
เห็นบ่นอยากกินกับพี่แบงค์นี่
อุ้ยของฝากอีกแล้ว
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม
เอาไป้อีกแล้ว
สมพ่อเป็นตู้หา
อีพี่จอน
บ้านเพิ่นเรียกอยู่นี่
เออ
อ่าพี่จอนได้ของมาฝาก
ขอบคุณครับ
อ๋อบ้านพี่
บ้านพี่จอนนี่นี่
บ้านอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ได้ทอดปลาค่ะ
จอนบ่
บ้านพี่จอนห่างจากนี่สามกิโล แล้วก็มะม่วง
เออ
มักม่วง
มะม่วงมะม่วงมันก้นซ้อน
นี่ไง
เคี้ยวเอียง
อ่าขอบคุณ
เขียว
ก่อนเคี้ยว
พี่จอนมากๆนะคร
เสวยก้นซ้อน
เสวย
ที่
อร่อัย
บ
กำลังอร่อยเลย
ที่แต่แนวมาฝาก
ได้ของมาฝากครับ
อันนี้พี่แบงค์ถุงหนึ่งแล้วก็
ครับ ขอบคุณครับพี่จอน
เห็นอยากกินใช่ดิ
ไม่กินน้ำกันนะคะบัดนี้
แต่ว่ามีแนวออกมาให้อยู่ แต่ว่าอยู่รถ
นี่
<laughs> มันเอามาบอเบิร์ดไหม
อร่อยมากเลยนะแกงหน่อไม้น่ะ
พี่แบงค์คือจอยลงค่ะ
นี
ไปว่า
อุ้ยสุดอันนี้ที่หนูมาใส่เตยแล้วเวลา
่
สวย
อยู่วงโป่งหลัง
เสือเล่า
เชื่อลาวไง
แม่หนูมาใส่นี่ล่ะ
ฉันตัดเองเลย
เวลาอยู่วงโป่งหลัง
เราตัดเองนะ
บอกค่ะ
แต่นั่งไอใส่ แต่ว่าเขาใส่บอกครับ
แสดงว่าหนูเป็นนางไอ
หาแดงนางไง
นั่งไอ
ถ้าเธอเป็นนางไอเธอต้องไปหาผาแดงมาแล้ว
แต่ว่ามันมันต้องเอาไปซักก่อนเพราะว่ามันซัก
ด้วยสัญญา
เพราะท่านได้ซัก
นั่นเด้อนั่นน่ะเดี๋ยวว่าไม่ได้กิน
ว่าเป็นอย่างค่ะมันบ่เหม็นดอก
แดง
จะบอกว่าเครื่องประดับอันนี้
งบก็ไม่ได้กินแบบนั้น
ห่วงมาก แต่ว่าเก็บพอให้เก็บดีไงนี่พอทรงงานมันหลุดแล้วห่วงมากซื้อมาไว้ให้เจ้า
อันบอกสวย
ชุดใหม่เหรอ
สาว
เฮาเฮาเฮาสิบ่ได้หาล้างใหม่
วันนี้มาใหม่เลยเหรอเนี่ย
ไม่ใหม่ครับ แต่ว่าเป็นของสะสม
อ๋อ ของสะสมก็ห่วงเครื่องเครื่องลงยาหรือเปล่าลงยามันเลย
เซตเจ้าสาว เซตเจ้าสาว
พี่น้องคลิปนี้ไว้
แพงเนาะ
เอาไปให้สาวเพิ่น
สำหรับก่อนนะคะ เดี๋ยวดูต่อในคลิปของช่อง
ก็คือลงยาเหรออ้าวก็สีสวยแต่ว่า
สีนาคกับสีทอง
ฮักแพงลำเพลิน OFFICIAL เลย
สีหน้าเขาเรียกสีนาคเหรอ
ใช่ อันนี้เรียกสีนาค